สวัสดี Z Investor นะครับต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกวันที่ 2 เมษายน 2564 วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เป็นวัน Good Friday นะครับ วันสำคัญทางศาสนาคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลายๆคู่เงินจะนะครับวิ่งน้อยนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของแบงค์นะครับ ฝั่งยุโรปหรือออสเตรเลียนิวซีแลนด์เองก็ตามไปดูกันวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง นะครับ ก็โอเค อย่าลืมนะ วันนี้เนี่ยเป็น Market Holiday และเป็นส่วนใหญ่เป็นวันหยุดของแบงค์หลายๆสกุลเงินนะครับ แต่นะก็อย่าลืมแล้วกันเรามี Non Farm Payroll กันวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็น Non Farm Payroll ที่แปลกๆแล้วกัน เป็นวัน Non Farm ที่ทองไม่วิ่ง นะครับอ่ะเนี่ยมาดูกันนะเนี่ยดูดินิวซีแลนด์นะครับออสเตรเลียนะครับสวิตยูโรหรือว่าจะเป็นเงินปอนด์แคนาดาหยุดหมดเลย วันนี้นะครับนิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็นะอย่างที่บอกไปไม่วิ่ง ต่อมาแต่ว่ามีตัวเดียวเลยนะครับ USD ทุ่มครึ่งนะครับ Non Farm บวกรวมไปถึง unemployment rate นะครับก็จะประกาศในวันนี้ ก็จริงๆ ทองควรจะต้องวิ่งเนาะแต่วันนี้กลายเป็นว่าทองคำไม่ได้วิ่งนะครับ เพราะงั้นวันนี้จะไม่ได้ซื้อขายทองคำแต่เราก็จะมาวิเคราะห์กันอยู่ดีนะ อ่ะเนี่ยนะครับ Good Friday เนาะวันนี้ เพราะฉะนั้นข่าวเศรษฐกิจสำคัญสำคัญวันนี้จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ รอดูแค่ Non Farm ตอนคืนนี้แค่นั้นเลยนะครับ เพราะงั้นเราเลยไปดูตลาดเมื่อคืนกันนิดหนึ่งแล้วกัน ดาวโจนส์ S&P ก็ NASDAQ เมื่อวานปิดบวกไปนะครับ ฝั่งยุโรปเองก็เป็นบวกไปนะครับ ได้เช่นเดียวกัน เอเชียเราก็ บวกตามไปนะครับ ตามตลาดอเมริกากันไปนะ ก็ดูจากกราฟเทคนิคแล้วเนี่ย หลายๆคู่นะครับไม่ใช่หลายๆคู่สิ หลายๆ ดัชนีนะ ก็ต้องบอกว่า อยู่ในเทรนขาขึ้น และหลายๆ ดัชนีอยากขึ้นต่อนะครับแนวโน้มขึ้นต่อยังมีหลายๆคู่เลยนะครับ หลังจากที่ ทำท่าเหมือนจะลงแต่สุดท้ายไม่ลงนะครับมีแรงขึ้นต่อได้นะ เพราะฉะนั้นก็ดูทิศทางดัชนีตอนนี้ก็ยังสดใสอยู่นะครับ รวมไปถึงว่าทางสหรัฐเองเนี่ยก็เป็นตัวขับเคลื่อนหลักอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยดัชนีดูสดใส เพราะ 1 คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณโจไบเดนนะครับที่ออกมา เนาะแล้วรวมไปถึงเขาเรียกว่าความคลายกังวลเรื่องของ การฉีดวัคซีนนะครับในสหรัฐที่ก็ดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ OPEC นะครับก็ถึงกับมองว่าในเดือนต่อไปอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย นะครับเขาควรจะเพิ่มกำลังการผลิตด้วยซ้ำเนาะอย่างเช่นพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มเพิ่มกำลังการผลิต ตอนแรกเราคุยกันไว้ว่า OPEC ไม่น่าจะเพิ่ม นะครับในอีก 2-3 เดือน แต่ที่ไหนได้พอประชุมเมื่อวานที่ผ่านมา นะครับเขากลับมีมุมมองที่เริ่มเป็นเชิงบวกนิดนึงนะครับจากสหรัฐที่ทุกอย่างเริ่มไปได้ดีนะครับก็เลยเริ่มคิดกับว่าน่าจะเพิ่มกำลังการผลิตได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ทั้งโลกนักลงทุนคลายความกังวลไปได้บ้างตลาดหุ้นในหลายๆทวีปนะครับทั่วโลกก็เลยสดใสได้ครับในช่วงนี้เนาะอันนี้ก็มาสรุปให้ฟังกัน นะครับโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยข่าวจะไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะงั้น อ่ะไปดู Daily Brief ของเราวันนี้กันดีกว่าวันนี้นะครับมี3คู่ EN EU แล้วก็ NU นะก่อนเข้า Daily Brief 3คู่นี้นะครับขอบอกนิดนึงแล้วกันว่าเมื่อวานนี้นะครับ USD อ่อนค่าลงมานะครับ ก็ทำให้ทองคำขึ้นต่อได้นะ โอเคซึ่งนะในส่วนของ ทองคำนะครับเดี๋ยวก่อนเข้า Daily Brief 3คู่เนี่ยทองคำนะก็หลังจากที่หลุดกรอบกลางลงมาถึงกรอบล่างอย่างที่เราพูดไปนะครับกรอบกลางแล้วมาถึงกรอบล่างนะแล้วก็เด้งกลับขึ้นมากรอบกลางเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าทะลุได้นะครับแล้วเหมือนจะยืนได้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูวันจันทร์ตอนที่ตลาดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะว่า จะยังยืนแนวโซนนี้ได้หรือเปล่าถ้ายืนได้ก็มีโอกาสขึ้นไปถึง 1754 หรือ 1764 ซึ่งเป็นกรอบบนได้เลยนะครับก็เอาเป็นว่านักลงทุนทุกคนรอดูแล้วกันเนาะอันนี้คือมุมมองสำหรับทองคำนะไม่ได้เป็น Daily Brief ไม่ได้เป็นสัญญาณของเราในวันนี้นะครับแต่เอามาเล่าสู่กันฟัง ในส่วนของสัญญาณของเราวันนี้เนี่ย EU เป็นหนึ่งในคู่ที่น่าสนใจถามว่าทำไมครับ Time Frame Day รูปแบบแท่งเทียนเนี่ยเป็นรูปแบบอยากกลับตัวเป็นขาขึ้น นะครับบวกกับว่าใน Time Frame H4 เนี่ยก็ทะลุแนวต้านระยะสั้นขึ้นมาได้ H1 นี่ยิ่งเห็นชัดเจนว่าทะลุแนวต้านระยะสั้นนะครับเทรนระยะสั้นนะครับที่เป็นขาลงขึ้นมาได้ เพราะงั้นแต่มองว่าต้องย่อก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น buy นะครับให้ย่อรอย่อก่อน 1.71 โทษ 1.17517 จนถึง 1.17307 โซนนี้นะครับย่อลงมาถ้ามีการเด้งหรือมีสัญญาณกับตัวชัดเจนน่าสนใจที่จะ buy นะครับตามเก็บสั้นได้นะครับเป้าที่ออกอยู่บริเวณประมาณ 1.18356 นะครับแล้วก็ 1.18491 นะครับซึ่งเป็นโซนแนวรับแนวต้านเดิมมาแหละนะที่มันเคยหลุดลงมา โอเคอันนี้คือสำหรับ EU ต่อมา NU ก็น่าสนใจนะครับที่จะเข้า buy นะครับสวยเหมือนกันเพราะว่า NU เนี่ย time frame day นะครับ รูปแบบแท่งเทียนก็ทำเป็นขาขึ้นนะเทรนใหญ่ยังอยู่ในขาขึ้นนะครับพอมาดูในระยะสั้นแล้วเนี่ยก็สามารถนะครับทะลุ trend line ขาลงและระยะสั้นขึ้นมาได้นะครับเหมือนกันเลยรอมาย่อนะครับที่ 0.7007 นะครับจนถึง 0.69847 ตรงนี้นะครับโซนนี้ถ้า NU ย่อลงมานะครับแล้วมีสัญญาณกลับตัวขาขึ้นน่าสนใจนะครับที่จะ buy นะครับเป้าหมายอยู่ที่ 0.71009 โอเคนี่คือสำหรับ NU ปิดท้ายกันที่ EN นะครับ EN จริงๆเราเคยได้ให้เป็นสัญญาณไว้เมื่อประมาณ 2 วันก่อนนะครับแล้วก็ลงมาถึงแล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็ไปตามเป้าหมายระยะสั้นก็ใครที่กำไรยินดีด้วยนะครับตอนนี้ลงมาอีกแล้วถามว่ามันจะเป็นขาลงหรือเปล่า ถ้าเราดูใน time frame สั้นอาจจะดูเหมือนใช่แต่ถ้าเราไปดู time frame day ต้องบอกว่านี่เป็นจุดที่สวยพอสมควรนะครับเป็นการขึ้นไปของ time frame day แล้วลงมาทดสอบนะครับใน time frame day ซึ่งเป็นแนวรับที่สวยงามมากๆโซนนี้นะครับโซน 1.67377 จนถึง 1.66783 โซนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นพอเราดูจากภาพใหญ่ลงมา